แคปชั่นเดือด แมทธิวลั่น มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ คุยกันเองไหม ลิเดียคำขาดขั้นเปลี่ยนผัว หลังจากที่ลีเดียศรัณย์รัชต์ประกาศกลางโซเชียลถึงแมทธิวดีน สามี พร้อมยื่นคำขาด จะทำหมันหรือจะให้เปลี่ยนผัวคะ แคปชั่นด้วยว่า ก็บอกดีๆแล้วเคยฟังไหม ทำซะที จบๆ
1 Book your vasectomy now. No more babies and no more sex until you get snipped.
ท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงคอมเมนต์สนั่น อาทิเช่น อีกแล้วเหรอ มาวะ แม่ เด็ดขาดมาก อุ๊ย ยังไงดีพี่แมท เป็นต้นค่ะ ส่วนทางด้านแมทธิวสามีก็ได้มีการโพสต์โต้กลับทันที เป็นภาพป้ายบิลบอร์ดที่ติดบนถนน ยื่นคำขาดจากลิเดียภรรยาว่า แมทธิวทำหมันหรือจะไม่มีเซ็ก โดยสามีสุดแซ่บก็ได้ระบุแคปชั่นเดือดถึงภรรยาด้วยว่า มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ คุยกันเองดีกว่าไหม
Om matters should be discussed privately.
โดยก็ได้มีเพื่อนๆดาราเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ อาทิดีเจมะตูม บอกว่าตีกันระดับประเทศผ่านบิลบอร์ดจบๆ บ้างก็บอกว่าเล่นเบอร์นี้เลย บางคนก็บอกว่าเอาไงดีพ่อ และอีกหลากหลายคอมเมนต์เลยทีเดียวค่ะ